เดี๋ยวพวกเราจะมา ทำสไลม์สลีมสไลม์อะไรไม่รู้ เดี๋ยวพวกเรามาเริ่มอ่าไปดูส่วนประกอบกันเลยค่ะเลยขอเป็นถ้วยนะคะ ถ้วยใส่แล้วก็น้ำนะคะน้ำก็กาลาเทคนะคะก็ถ้วยผสม แล้วก็ช้อนค่ะก็น้ำยา น้ำยาในสูตรนี้ทำเองนะคะ เดี๋ยวไปดูการทำกันเลย อย่างแรกเลยค่ะ เราจะเทกาวใส่ในถ้วยนี้นะคะโอเคโอเคค่ะพวกเราก็ใส่ได้เท่านี้เองนะคะเพราะพี่พะอ่า พี่ก็จะใช้แค่เท่านี้ โอเค ขอโทษนะคะเสียงหน่อยหน่อยน้องชาย เอออย่างอย่าลืมนะคะคือสีผสมอาหารค่ะ อันนี้แบบไปผสมแล้วน้องชาย ก็ใส่น้ำนิดนะคะ นะคะ ขอบคุณเลยค่ะ นี่ไม่มีตัวช่วย ก็เทกาวไว้ด้วยเนาะ สองมันก็ลงกัน กล้องช่างมัน ทาตรงค่ะอุ้ยโทษนะคะ อืมก็ต้องค่ะค่ะ มืออ่าหลุดมือค่ะกาว กาวยังไม่แบบเองนะ เดี๋ยวขอคนแล้วก็ใส่กาวแป๊บนะคะ
Gia, gi, gi pak basah.
โอเคค่ะพวกเราก็ทำนี้นะคะ เท่านี้ค่ะ ก็เหนียวอยู่เนาะเหมือนเดิม ก็ต่อไปเลยค่ะใส่ ใส่สีหยดหนึ่งเองนะคะเพราะจะเอาอ่อนนะ อันนี้ก่อน มันก็แล้วกันเนาะ มันจะเข้มก็ได้ว่าแล้วเข้ม น่าจะเอาแบบเหลืองนมอะค่ะเหลืองนม จะเอาสีแบบเนี้ย ที่ อือหือพอละ เข้มฝุดเลยอะน้องชายผักเมื่อกี้ กับเรื่องแสงเลยค่ะ
เดี๋ยวไอ้ดอนทำให้นะ ถ้าจะเอาไอ้ดอนให้ไอ้ดอนทำนะ
ก็มาเปิดน้ำยากันเลย น้ำยาเพื่อเอาไปฟองหน่อย ทำเอง โอเคค่ะน้ำยา ก็มันก็คนเลยค่ะ เป็นก้อนเลยเท่านี้เอง เนาะเดี๋ยวขอคนแป๊บนะคะแป๊บมากโอเค
นี่กะ
โอเคค่ะแล้วก็คนได้เท่านี้นะมันเป็นก้อนมากเด้งๆอ่ะ พอยังไม่จับเนาะ เนี่ยจะจับอ่ะ นะคะ ไม่มีตัวช่วยนะวันนี้น้องดอนไม่อยู่ โอเค
วันนี้เขามีครับ
อันไหนนันดอนเพิ่งมาหา
บอกแล้วครับ หนูหนูทำอันนี้จังไว้
มันเล่นเสียสมาห้าเนาะ เมื่อกี้แหละน้องดอนมันผ่านมือ เลยเข้มไปเนาะเดี๋ยวมาจับกันเลย เอ๊ะเอ๊ะ ติดมือนะคะไอ้ดอน ไปเอาไอ้นั่นให้หน่อยที่ใส่ดาเลลิโง่นั้น
อะไรอ่ะ
มีเนาะมีเนาะอันไปแล้ว
มีอะไรอ่ะ
เบบี้ไม โอเคนะคะคือแบบ เดี๋ยวค่ะคือพวกเราลืมไปอย่างหนึ่งค่ะ คือมันเป็นน้ำมันค่ะน้ำมัน baby oil นะคะเดี๋ยวเขาแบบนี้ค่ะโอเคค่ะเมื่อกี้ลืมบอกคือเป็น baby oil นะคะหยดค่ะ อ่าใส่หยดนะคะเป็นหยดหยดนะคะสักสองหยดนะหนึ่งสองโอเค เดี๋ยวคนนะคะ คนคนคน ไม่ให้มันติดมือต่างหากเนาะสูตรนี้ โอเคเดี๋ยวขอคนแป๊บนะคะ โอเคค่ะเมื่อพวกเราคนกับ baby oil ดูสิคะ นุ่มๆนุ่มๆนะเราจับกันเลย จับได้ละแน่ๆตรง
บอกเลยฮะ
นี้นะ baby oil เราเนาะ
Lagi hak.
เพื่อช่วยแบบเนาะ แกะก่อนนะคะ
Mami nak ni.
โอเคค่ะเดี๋ยวไปโอเคค่ะสไลม์เราก็ได้แค่นี้ ไม่ติดมือนะคะ แค่นี้นะคะ บาย ไม่ติดมือนะ ถ้าเล่นในนี้ล่ะ baby oil ติดมือ
Baby oil.
นี่ค่ะ ได้แล้วสไลม์ แค่นี้นะคะ บาย มันจะมัน มันปัดปันหมดดิมันปัดปันแค่นี้นะคะ บาย